ชาว D-Max คนไหนอยากจะเก็บสายกล้องหน้ารถแบบเนียนๆไหมครับ คลิปนี้ดูให้จบคุณเอาไปทำเองได้เลย จะเดินสายมาเสียบกับเก๊ะแบบเนียนๆเลยครับ วิธีนี้เริ่มจากถอดเสา A แล้วก็ถอดเก๊ะของคนนั่งออกครับ จากนั้นหา cable tie หรืออุปกรณ์ที่มันยาวนิดนึงครับ พันกับสายไฟแล้วลอดออกมาทางรูนี้ก่อน หลังจากที่ลอดออกมาทางรูนี้นะครับ ให้สอดสายไฟออกมาทางรูทางด้านขวามือครับ แนะนำไม่ใช้วัสดุชนิดแข็งพวกลวดนะครับ มันจะทำให้เป็นรอยได้ จากนั้นที่เด็ดก็คือหาอุปกรณ์เช่นคีมนะครับ หรือคัตเตอร์ หรืออะไรก็ได้ที่ทำให้เจาะรูนะครับ หรือทำให้มันเป็นรูเนี่ยร้อยสายไฟออกมาจากร่องของเก๊ะตรงนี้ได้ครับ เวลาที่เราปิดเก๊ะเนี่ยมันจะได้ปิดแล้วไม่ติดขัดสายไฟไม่ทับให้สายขาดนั่นเองครับผม และเพื่อความเรียบร้อยนะครับ ถ้าเกิดใครมี สาม เอ็ม Clip Lock นะครับ สามารถที่จะเอามาติดเป็นแถวให้มันเป็นระเบียบแบบนี้ได้ เวลาที่เราเก็บสายแล้วสายมันเหลือใช่ไหมครับ เราสามารถที่จะเอามาผูกกับ cable tie แล้วเราก็ยึดติดเข้าไปกับตัวเสาได้เลยครับทำให้เวลาที่เราขับรถเนี่ยจะไม่มีเสียงของสายไฟเนี่ยไปตีให้มันเกิดเสียงดังเวลาเราขับรถนั่นเอง และเมื่อเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อย พอเราสตาร์ทรถนะครับ กล้องก็พร้อมที่จะทำงาน แล้วก็ดับเครื่องตามเครื่องยนต์ของเราเลย ดูแล้วลองเอาไปใช้ดู เก็บสายแล้วสวยไหมได้ผลไหมกลับมาบอกกันหน่อยนะ อย่าลืมแชร์บอกเพื่อนๆนะ